นะ มาอะไรทำไมเลยนะ เออ เดี๋ยวรับน้ำพ่อจะรับแม่พ่อ เอารับแม่ใบหน้าห้องไม่รู้ใครขโมยทั้งสองตัว สวยเลยตัวละอันละ150
ไหน มีคนขโมยเลยนะ
มีคนขโมยไปสองตัว
ชิดแล้วขโมย
ไม่ได้เป็นผมเห็นผมจำได้ว่าผมมันเขียนชื่อไว้นั่นแหละ
โอ้กันชนรถนี้ต่ำแน่ ยกขึ้นได้ชิด ยกเป็นไหมเอง อ๋อ ดึงสลากออกยกขึ้นเลย
โยกเลย
ยกได้สูงเลยนี่
สูงแหละ ยกดูว่า
ไม่รู้ที่กดตรงไหน
ดูมันมีสลักฝั่งโน้นดึงออก แล้วยกขึ้นเลยล็อก
ลงตามเลยได้ไหม
โอ้ดิสละปนาติ
คันนี้ไปทำกันชนยื่นมาครับ
8 8 8
กันชน ยกครับยกขึ้นยกลงไม่ใช่ยื่นนะยื่นอีกอย่างหนึ่ง อ้าว ตัวไหนวะ วันนี้เขาใส่มอเตอร์บ่
มอเตอร์
โอ้ ระบบไฟฟ้าตัวนี้ นี่ไง ตัวนี้ครับ ใช่ มอเตอร์ครับ
ไฟฟ้า
ถ้ารุ่นเก่ามันใจนั่น รุ่นเก่า จะมีสลักดึงออกแล้วก็ยก เปิดได้ชิด รู้ที่เปิดไหมนี่ ต้องสตาร์ทล็อกปิดแจยกขึ้นแล้ว เป็นระบบไฟฟ้าเลยนะ เนี่ยครับจะมีสายต่อมอเตอร์ตัวเล็ก จะยกตัวนี้ขึ้น ต่ำสุดเลยนะ
เรียบร้อยให้
เดี๋ยว <laughs> เออ โอ้โห สูงโพด บอส สวยงามเลยครับ
เราก็ไม่รับก่อน
นี่ นี่ เงียบ แน่นอน ทันสมัย
จะไปยกขึ้น
วันนี้คิดขับเองมา
แค่นั้นไม่มาลา
ลากี่วัน
วันหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นที่ลบอยู่แต่ ลบนะก็เลยลบอยู่
ที่ปิดเปิดไง
เปิดปุ๊บเห็นเปิดมา
ก็ไปทอกอ่ะ โอ้ ทุกวันนี้ไม่ทอกแล้ว แต่ก่อนทอก แล้วทอกก็ เดินไปเอาพอดีพี่ได้แต่รถแรงเนาะ <coughs> อูสงวนศักดิ์ มีบาดแผลไหมนี่ ไม่มีนะถือว่าทนอยู่ โอ้ยมาแล้ว นักเลงมาแล้วรถ นักเลง ตูดก็ธรรมดาครับ จะมีรอยบุบรอยอะไรนิด หน่อยก็ไม่เป็นไร จงอาง โดนแล้ว ได้รถใหม่อ่ะเสร็จยัง
ยัง
รถใหม่มาใครขับชิดบ่
ไม่รู้
ทำไมไม่รู้ ไปไหนนะ
มาร้านเขา
ไปไหน ทอกเสร็จแล้วนะครับพากันกลับมานะ จูนบินได้ไง ส่งบินอะไรแต่เช้าแท้ <laughs>
ได้ยิน
เงี้ยนเงี้ยน เหมือนมันห่างเนาะ ห่าง ยกมานี่อยู่นี่เอง
เวลายกมันจะดันออก ดันออก
น่าจะยกตรงเนี้ยวืดวืดเนี่ย ละออเลยนี่ยกฟืด นอนแน่นี่ไหม
แน่เฮ้ย อันนี้ปีบอลือเลิงเลย <laughs> เลยแน่เลย
น้อย
ไปจนในมือตัวโปรจะนับเลย
<laughs> ดูไปมันจะเขินเขิน
ไปเทียบนะเฮ้ย อ้าว เฉียดรอ ลักรถเนาะ เฉียดรอเลย โน่
<laughs> จูดโชว์ชิดเนาะ
ไม่เธอซีทำไมสนอม
นำแล้วเนาะ
มือตัวไม่
นี่ก็ทาสีใหม่นะนี่ รถคันนี้ แต่ดูใกล้ๆอ่ะสวยเลยอ่ะ ดูใกล้ๆอ่ะเจ้านี่ ทาสีอยากให้เนียนเราต้อง เจียก่อนนะครับถูเอาสีเก่าออก เนียนเลยอ่ะ อันนี้เคลือบสนิมไว้นะนี่
โอ้เกี่ยวเลย ไม่รอคนละซี่
เหรอ
<laughs> รอนี่มาซี่เลย
คนละกระทะ ตอนเย็น ไปทำงานเลย
ไปก็นั่งแล้วรอกระดาษกาวไม่มีเลย
บ่
ไปนู่นแอบนอนบนรถไฟนู่น เมื่อวานนู่นผมนอนนู่นเลยนอนข้างบนเลยไม่มีใครรู้
โอ้เข้าปีนี้มาลายหมดแล้วครับ นี่โดน เหล็ก ร่องน้ำเองเดินไปโอ้โห ตาย
พี่เราวันเลข
เอาโดนทางนี้เลย ตืดฝั่งโน้นด้วย
มันบันได จะวิ่งยังไง
<laughs>
ไปเอาไม่งี้
ตื้มเลยใช่ไหม หักหมดเลยใช่ไหม
ต้องเล็มนะนี่
<laughs>
ไอ้เรื่องเขาทำบันไดลง ข้าง
ตื้ม
ๆนี่สวิงลูกโดน